ทริคนี้ผมก็จะบอกวิธีการขี่สัตว์ให้ทุกคนได้ทราบกันนะ หลายๆคนก็คงจะมีสัตว์ที่สามารถขี่ได้แล้ว แต่ว่ามันยังล็อกอยู่ใช่ไหม อย่างเช่นตอนนี้ผมมีกวางตัวนี้อยู่นะ แต่มันจะเป็นลูกศรล็อกอยู่เรายังไม่สามารถขี่ได้นะ อันดับแรกให้เรากดแท็บมาที่แถบเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็มองหามอนที่มันสามารถขี่ได้นะ เบื้องต้นก็จะมีเมลปาก้า กวางอิกไทเดีย แล้วก็ชิลเลนนะครับสามตัวนี้เราสามารถขี่ได้หมดเลยนะ การที่เราจะขี่ได้เราต้องมาปลดล็อกให้หมดก่อน เมื่อเราปลดล็อกสัตว์แล้วก็ให้เราปลดล็อกอันนี้ด้วยครับ Palgear Workbench เมื่อเรากด F เข้าไปมันก็จะมีสถานะของมอนตัวต่างๆเลยนะครับ ตัวที่เราสามารถใช้ร่วมต่อสู้ได้ แล้วก็ตัวที่เราสามารถเอามาขี่ได้นะ ตอนนี้ผมก็ทำอานของเมลปาก้าและก็ชิลเลตมาเรียบร้อยแล้วนะครับสองตัวนี้ผมสามารถขี่ได้แล้ว แต่ตัวนี้ยังขี่ไม่ได้เพราะว่ามันยังขาดแร่ ingot อยู่นะครับ และเมื่อเราสร้างไอเทมเสร็จแล้วเนี่ยเบาะมันก็จะมาอยู่ใน Inventory Key Item ตรงนี้นะ ทีนี้ผมจะเอามอนชิลเลตออกมาแล้วก็กดตัว F ค้างไว้ เราก็จะสามารถขี่ได้แบบนี้เลยครับผม นี่เป็นไงล่ะทุกคนเท่กันไหม ทีนี้สัตว์ตัวไหนที่มันขี่ได้เราก็จะสามารถเอามาขี่ได้แล้วนั่นเอง โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe กำลังใจผมด้วยนะครับผม